ตอนนี้สงสารไอ้บีมนะครับ เมื่อกี้ฉะมันไป 5 เม็ด ก็เลยต้องเล่นให้มันอีกตาหนึ่ง
เกมเดียวพี่ กิน
ก็คือ
เกมเดียวแหละ
กินจนสงสารนะ
กินผมแค่เกมเดียวแหละ
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวให้อีกเกมนี้เกมเมื่อช่วยลุ้นผมด้วย เมื่อกี้ก็ขนาดยิงยังไม่เข้าฝักนะ ยังได้ขนาดเนี้ย ถ้าผมยิงเข้าฝักแล้วจั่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 ว แต่ช่วงนี้ผมยังไม่รับแขกนะครับ งดรับแขก แต่เจ้าบีมรับอยู่นะ เม็ดละ 5 เม็ดละ 10 หรือว่า 20 เนี่ยบีมรับ ติดต่อไอ้ TikTok บีมเลยนะครับ ใครฝีมือพอๆ กับบีมก็ หรือว่าอ่อนกว่าไอ้บีมอะ ไอ้บีมมันชอบ แต่ถ้าเก่งกว่ามันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ตัดให้เมียก่อน
เดี๋ยวก็เล่นหมดอีก โอ้โห หน่อยเอ้ย โอ้ย เปิด โอ้โห เปิดแบบนี้ อันนี้มันระดับ F F เปิดเลยนะ ดูขาวติดชิ่งนู่น เปิดแดงออกมานิดเดียว อะไรมันจะเก่งไปใหญ่ไปโตแล้วตอนนี้นะครับ เล่นให้รู้ฝีมือไปเลย ขนาดยังไม่เข้าฝักนะ เอาแล้วเรียบ โอ้ย เกือบ เซฟข่าวไว้ครับ ไอชิวมา ไอชิวมา เดี๋ยวจะให้ชิวหุ้นนะครับ ชิวหุ้นเปล่า คนละ 10
ไม่เอาตังค์มาพี่
ฮะ
ไม่เอาตังค์มา
มันกินอยู่แล้ว มันกินอยู่แล้ว มึงจะหุ้นหรือเปล่า เดี๋ยวครับ ดูไอ้ชิวนะครับ ชิวหันหน้ามาหุ้นไหม
สวัสดีครับ
เอ้ย สวัสดีครับ เจอแล้วครับ ไอ้ชิวมันไปทำงานมานะครับ ก็เลยไม่ได้ มึงหุ้นเปล่า มึงก็รู้ฝีมือ ฝีมือระดับลุงหยกอะ
ก็เห็นเมื่อวานพี่วินบอกว่าพี่โดน
เมื่อวานโดน แต่เมื่อกี้พี่กินไปเกมนึงแล้ว
ได้เหรอ
เออ
พี่วินบอก
มึงจะหุ้นเปล่า
ไม่หุ้นพี่
ไม่หุ้นนะ ตามใจนะ
เสียวอะ ถ้าพี่
โอ้
ฝีมือเหมือนเมื่อก่อนตอน เอ้ยหุ้นอยู่
มึงจะหุ้นหรือไม่หุ้น
ไม่หุ้นพี่
มึงไม่มั่นใจหรือไง
ลูกนี้เขาก็เอาลงแล้วเนี่ย
มึงตามใจมึงเถอะ มึงไม่อยากได้อะ เดี๋ยววันนี้ลูกพี่จะยิงให้เต็มพิกัดเลย
เนี่ยลูกพี่
เออ มันเพิ่งลูกแรก ไปกลัวอะไรมันนะ ไอ้ชิวไม่กล้าหุ้นนะครับ โอ้โห มันไม่มั่นใจในฝีมือหัวหน้าทีมอะ แล้วเมื่อก่อนนะ ที่ว่าหุ้นกันแล้วเองได้ไปเยอะๆ อะ
เมื่อก่อนพี่แม่นอะ
เออ อะไรวะ
ครับ
รอบสอง
เฮ้ยพี่กันดีด้วยอ่ะ
ดูเป็นไงดูฝีมือ เห็นปะ
เห็น
โอ้ชิบหายรอดช่องพอดีเลย
วัดช่อง แต่มันไม่ลงหรอกพี่
ไม่ลงแล้วเนาะ ดูนะครับฝีมือ เอาหาย
เอาแค่โดนนะ
จะตีไซส์จะตีไซส์ใช่ไหม
กะเอาแค่โดนได้เอาออกอะ
เดี๋ยวยังให้โอกาสมึงหุ้นอยู่นะมึงจะเปลี่ยนใจเปล่า
ยังรอดูพี่ตานี้ก่อน
ไอชิวยังไม่กล้านะครับ ช่วงนี้มันไปหาผักหาหญ้านะครับก็ได้พอได้ขายพอได้ เมื่อก่อนโอ้ยรวยไอชิวอะบางที บางวันมีตังค์มาหุ้นกับผม40 บาทตกเย็นเล่นได้ 2-3 พัน เมื่อก่อนนะตอนนี้มันไม่กล้าไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวหุ้นยังทันนะดูลูกนี้
โอ้โห
เนี่ย
หยกหยกมันเกม
ลุงหยกจบเงินเก็บเป็นไง
พี่หยกเช็ดดำโชว์เอ้ยเช็ดระบบเลยพี่
ชมพูชมพู
ได้กันไหมนะพี่
กันแต่ลูกเนี้ย ลูกนี้ไม่ได้กะเอาลงหรอกพี่กะตีขาวไปกันแมงงุ้น เราต้องรู้ดิเรากินแล้วเราไม่กันแล้วเรายุ่งเลย หนึ่งนะ
ต่อเสือเขาทำดูพี่ อยู่แล้วแหละถ้าลูกนี้เขาไม่ลงนะ
ดูขาวเดี๋ยว
นะ
ไงดูการเก็บขาวสนิทยิบเนี่ยมึงยังไม่มั่นใจอีกเหรอ
มีฟัก
จัง
ว้า
เขายิงไม่ใกล้หมุกเลยแต่เขาปุ๊กอีกอะ
โอ้โหเฮียแม่งหาย
ขอโทษครับ
เดี๋ยวลูกฟุกเขาให้แล้ว
ขอโทษครับ
เจอลูกฟุกเข้าไปจุ้งเลย เอาใหญ่เลย
พี่อะไร
หนึ่งรับฟัง
ลูกบ่อยลูกบ่อย บ่อยแล้วก็กันดีด้วย บ่อยแล้วกัน ไม่ใช่ทำง่ายนะไอ้เจ้าลูกเนี้ย
พี่วีเขาทำง่ายไงพี่ อ่ะดูนี่นะ
แค่นั้นแหละ
เอาเอ้ยดูเดี๋ยว
โอ้
เฮียเล่นหนักกว่า
อืม
มีผู้ต
ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
สอง
วางโต พอดีเละเลยพี่
ดีแล้ว
พี่ดีนะผมยังไม่ตกลง
สาม
ยุ่งแล้ว
ตามลูกแล้ว
ยุ่งแล้วเจียว
ไอ้สี่สี่สี่สามเลยสี่
ครับ90เอ้ย80แล้วพี่
ยุ่งแล้วเจียว ให้โอกาสหุ้นเอา
อย่าง
ไม่เอาอ่ะอะไร
จริงๆนะทำได้
วางนุก วางนุกแล้วมั้ง
ต้องยกวางก่อนต้องยกแม่ง
เลย
วางนุกนะจิวนะ
วางครับเห็นด้วยพี่ เห็นเต็มใบอีกแล้ว
โอ้โห เหี้ย รอดป่อง
พอดีด้วย
โอ้โหเข้าเลยไอ้บีม มึงก็เหลือรอดไปพอดีขนาดนี้กันเนาะ โอ้โห กูสวยชิบหายแล้ว
ห้า
จะเอาตัวรอดยังไงครับตอนนี้
หก เห็นนี่โอ้ยไอ้ปีกกูเอ้ย
โอ้โหมึงว่าง่ายอะไรบีม
หก
แย่งพี่อ่ะ
เอ้ยโดนด้วย
โดนก็โดนเขาอีกเหรอพี่ เออ
ห้าอย่างดี
เฮ้ยตรงมาชอบฟาดกระติกแล้วเนี่ย
ว่าสเปรย์
ไม่เป๋พี่
หนักแล้วเรา เอาแล้วไอ้จิ๋ว
เต็มร้อยนะฝีมืออ่ะ
ยัง อ้าวไม่โดน
หมดแล้ว
เก้า เก้า
ไอ้จิ๋ว ยุ่งแล้ว
จะ200แล้วพี่ เฮ้ยแรงสิ
ชิบหายแล้ว
11 220แล้วนะ
โอ้โห
ถ้าผมพุ่งไปผมไม่หมด400เลยพี่
โอ้ย ยุ่งแล้ว เอาจริงแล้ววะ
เอาจริงนะครับพี่
โอ้โหจบแล้ว
จบเลยพี่วีมักจำจบเหมือนจ่ายเลย ลองดูดิ เรื่องตรงนี้
โอ้เจอเช็ดหักคอ
เอาเข้าไปยิงหุ้นตามมา
เฮ้ยจบเลยเจ้าไปดิ
ดูน้ำหนัก
11อยู่
10ได้เหรอ
11จบแล้ว
อ๋อ
เหลือ10 12ก็ยังดี ฝันเหรอบีมฝันเหรอ
ดำเม็ดเท่าไหร่พี่
2 เม็ด
ฝันดิ ยิงไม่ลงก็ไม่ได้
โอ้โห
เฮ้ย ผ่อนหนักให้กลายเป็นเบา ผ่อนหนักให้กลายเป็นเบา
อีกเกมนึงอีกเกมนึง
8
เดี๋ยวแล้วก่อนเดี๋ยวโอทีเดียวเอา
ผมบอกแล้วพี่ๆให้กินแค่ตาเดียวพอ
โอ้โห โอ้ย โอ้ยพลาดไอ้เชียวตอนนี้มึงจะหุ้นเปล่า ฮะเอาดีๆมึงจะหุ้นหรือไม่หุ้นแต่เนี้ยกู ตั้งใจยิงเต็มที่เลย
ไม่เอา